สวัสดีครับกับมาอีกครั้งนะครับกับ Rockman Unlimited นะครับผมดูนะครับแล้วผมก็จะเล่นต่อไปนะครับ glue man มนุษย์กาว กาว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  ก่อนอื่นนะครับ ไม่มีเว้ย น่า เอาอ๋อไม่ทำใช่อีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่มี ไง เอ้ยยก อ่ะ อ๋อเดินไม่ได้นะครับตรงนี้ เอ้ย เอ้ยเสียงเอ้ยเจ๋งดีว่ะมันศัตรูเป็นกาวแล้วมัน หนีบกระสุนได้ด้วย ไม่สามชั้นเหมือนเดิมเนี่ย นี่เนี่ยสไลด์ได้เปล่าวะสไลด์ก็ไม่ได้เว้ย อืมถ้าทางจะยุ่งยาก อันนี้ก็ตัวปตีนะ เออไม่ได้แอมไม่ได้เนี่ย เวลาพูดไม่ได้แอมไหนต้องลงทุกทีเลยเรา เออ ก่อนที่จะมาพูดไม่ได้แอมยังดีๆอยู่ อ่าฮะ อะดิ เออเอ้ยดีเว้ย แน่ถ้าอย่างนี้ก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ โอเค มันเดินไม่ได้มันรำคาญมากเลยอะ โอ้ ไม่ใช่แค่ตัวเองเนี่ยอัดตัวเองก็ได้นะครับอย่างนี้ โอ้โห ใครจะนึกอือหือ แล้วบังคับกระโดดอย่างนี้เอ้ยอะ โอ้ยเกลียดตัวนี้จัง มันช้าช้า อ่าฮะ โอ้ยเร็วไปหน่อย ขอลองอะไรนิดนึงนะ โอเคเลือกเวลาลองได้โอเคโอเค เพื่อความชัวร์ ได้โอเค ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่นอนมันต้องมีอะไรนานไงฉันว่าแล้วเอ้ย นี่แน่ อุ้ย เดี๋ยวนะอ๋อโอเคกดกระโดดทีเดียวมันก็ลงมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว เอาธรรมดาเลย ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ ยิงแล้ว เดี๋ยวนะขอเอาลงสายนิดนึง น่าจะโดนเปล่าวะ แน่ นี่ อ้าวปวดหัวเว้ยเด้งไปเด้งมางง เดี๋ยวนะเพื่อความชัวร์ โอเค อย่างนี้ไม่น่าพลาดละ อืดโอเค อะไรกัน <laughs> เป็ดนะครับ เราเจอเป็ดนะครับโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยไข่เยอะจังเลย แต่ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า แต่อึดจังวะ แน่ อีแบบนี้นะครับไม่ได้แอมแล้วครับอันนี้ชิลนะฮะเอ๊ะ อ๋อนี่ตะปูเมื่อกี้นี่ นุดเล็บนะครับ น่าโอเค โอเค เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอ เค ยู เออพอดีแล้วสองสารหรือเปล่า เอ๊ะผมมีความรู้สึกเหมือนกับที่มีดันที่ว่ามีทางอะไรที่ผมไปไม่ได้แล้วผมสงสัยหรือเปล่าวะ มีฮะเดี๋ยวนะ เอ๊ะแต่นี่ตัวนี้จากโควิดก็มีแล้วเลย โอ้ ไม่สังเกตเลย อ๋อเก็บก่อนครับอย่างนี้เก็บก่อน โอ้ไม่สังเกตเลยเนี่ย โอ้โอ้โหอย่างนี้นี่ อย่างนี้นี่ไปได้แล้ว ต้องเจอกันหน่อย อ่าต้องไปเจอหน่อยอุ้ย อะไรก็เนี่ย ไม่ไม่สนแล้วเดินไปเลยเลยอ่ะ บ๊ายบายแน่ เฮ้ย แน่ไม่ได้แอมสวยอย่างงี้ โอ้ โอ้โหมันมาจากไหนวะนั่นน่ะ โอ้โหดวะโหดวะทำไมทำไมทำไม เดี๋ยวนะอ๋อแล้วเช็ดไม่ได้ไว้ไกลเกิน โอ้แล้วนี่ยังไงเนี่ย ถ้าทางยากกว่าที่คิดวันนี้ตรงนี้ เอใช่อะไรดีวะใช่อะไรดีวะ นี่ไงโอ้ คิดอะไรตั้งเยอะ เออไอ้ง่ายกว่าตั้งเยอะคิดอะไรคิดอะไรเนี่ย แม่ มาสิลูกมาเลยอุ้ย ฮะ แย่แล้วเมื่อกี้ไม่นับด้วยว่ากี่ครั้ง มันหายไปเองนะครับเมื่อกี้ ผมไม่ได้ทันสังเกตเท่าไหร่ แย่ละหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ปล่อยก่อนกัน เพื่อความชัวร์ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ปล่อยก่อน เพื่อความชัวร์ โอเค เอ๊ะ แล้วกี้หายได้ไงวะ เอามา มาขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ นี่เหมือนทางแยกกลับมาทางแยกกันนี่ อย่าบอกว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรจริงนะ เฮ้ย เฮ้ยเราพลาดไปเปล่าวะ อันนี้บอสแล้วด้วย เฮ้ย อ่าคิดไปก็ไม่มีประโยชน์สู้เลยแล้วกัน โอ้โหโหโห ฉากอย่างนี้ กูว่าแล้ว ไอ้ เอางี้ ถือโอกาสไปอีกทางนึงแล้วกัน เออโอเคครับกลับมานะครับ ไปทางอื่นบ้างดีกว่า อะไรเนี่ยท่านนี้กลับดูดีกว่านะเนี่ยตอนแรก นี่ผมโดนหลอกหรือเปล่า <laughs> ทางนี้มันไปยาก ทางนี้ให้ของแต่กับ เออเว้ย ตอนนี้เราก็มีทาง E อะไร อ๋อสามทางครึ่ง โอเค ผมว่ามันต้องต้มอะไรสักอย่างเนี่ย ตอนนี้ เอาละ โอ้ ตัวนั้นฉาก ก็ว่าทำไมกินทำอะไรมันตัวนั้นทำอะไรได้ไม่เห็นทำอะไรได้เลยโอ้ทำทั้งฉากเลยเว้ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้คิดเองใช่ไหมเนี่ย ไม่มีไม่มีโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ยเร็วจริงๆ ความจริงก็ไม่ใช่เร็วหรอกครับผมช้าเองอ่ะตอนนี้ นี่เนี่ย เป็ดนะครับ เป็ดตรงนี้ โน่ ก็ว่าแล้วว่ากระทุ่มขามันต้องทำให้เราสตันแน่นอน นี่แน่ เป็ด โอ้โห น่าโดนจนได้ วะ สละสละสละเอ้ย เฮ้ลูก โห อุ้ยอ่ะเฮ้ย ตอนแรกคิดว่าง่ายทำไมการยากเลยวะ แย่แล้วแย่แล้ว อืม หรือทางข้างจะง่ายกว่า เมื่อกี้เป็นไปข้างล่างง่ายกว่านะเนี่ยน่ะถ้ามีบาเรีย โอเคไม่มีบาเรียมันยากก็จริงอะแต่เมื่อกี้เรามีบาเรียแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ไปไหม ไม่เป็นไรตานี้ก่อน โหแล้วเมื่อกี้เราก็ไม่รู้ด้วยมันมันแพ้อะไรไอ้ glue man เนี่ย ทำอะไรไม่ทัน เอ๊ะน่าเสียดายน่าเสียดาย สมมันเลยครับ เสียเวลา เก้าครั้งสิบครั้งสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสี่สิบห้า โอเค พอเดาพอจับจำได้ เฮ้ยกระโดดพลาด โอเค อย่าบอกมีอีกนะพอแล้ว อุ้ยอย่า ทำนองสารพลาดนะครับ โอ้ยอย่าตรงนี้ไม่ค่อยชอบเลยน้ำเยอะเหลือเกิน อย่าบอกว่านี้จะมีโยคูแทนนะครับ มีจริงผมงงเลย เออ แน่ เออว่ะข้างล่างจะง่ายกว่านะเนี่ยยาวเหลือเกิน เออเอาไงดี เพื่อความชัวร์นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> โลภมากลาภหายครับผม เออไม่ได้ก็ต้องไปข้างบนละ เอ๊ะข้างล่างไม่มีอะไรข้างบนมีของเต็มเลยเว้ย อ้าวเปลี่ยนทำไมเนี่ย ลัสคอย ลัสลอ มีอะไรบ้างกันเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมดเลย ไอ้ยะ ผมว่าผมใช้ทางอีดีกว่า เฮ้ยยังไม่ต้องก็ได้นี่วะ เอออาจจะต้องใช้แล้วครับ <laughs> เฮ้ย โอ้ย กระโดดยากเหลือเกิน เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยไม่เอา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  ไม่เอานะเกรงใจ เฮ้ยโอเค ไม่เอาน็อตไม่คุ้มไม่คุ้ม เฮ้ย ผมไม่ค่อยอยากจะนั่นเลย นี่แน่ เฮ้ย เดี๋ยวตอนเจอบอสเทพอย่างอีดีกว่าอย่างนี้ ไม่อยากเสี่ยงแล้ว อ่ะ ใช้ไปเลยครับ แล้วค่อยไปซื้อในช็อปได้ ทีนี้แหละเราต้องเดากันดีกว่ามันท่าอะไร เฮ้ย อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะเพื่อความชัวร์ไม่แพ้เว้ย มิสไซอะ ไม่แพ้เว้ย เหมือนจะไม่แพ้เว้ย ต้องแพ้สักอย่างสักสิวะ นานไง เอ๊ะหรือเจอนี่ว่ะ เออดูเหมือนจะไม่แพ้อะ แย่ละไลฟ์จะหมดละ ต้องบัสเตอร์เดี๋ยวแล้วล่ะอย่างงี้ อะไรเนี่ยมีวุฒิตั้งเยอะ ไม่แพ้อะไรสักอย่าง อ๋อผมยืมมันอาวุธมันได้เว้ย โอ้ยยากเหลือเกิน โอ้ ไม่นะ จะใช้ดีไหมเนี่ย ใช้แล้วกัน มีต้องเจอแล้วก็อัน เจอ curse ครับว่าพอใช้ทางอีแล้วไม่ต้องใช้อีกเลย เอ๊ะ อย่าบอกว่า น่าโอเคคุ้มคุ้มคุ้ม เฮ้ย ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง <laughs> กูเลยเบื่อ เอ้ยใช้ทางอีทั้งสามอันเซ็ง ไม่เป็นไร ซื้อคืนทั้งสามอัน เฮ้ย โอเคงั้น เดี๋ยวผมมา โอเคครับมาเรามาเจอกับ glue man ใหม่ คราวนี้จับทางได้แล้ว สู้ หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เอ้ยอ่ะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆอย่างนี้นะ ทนทนทน ผมเกลียดท่านี้จริง โอ้ย เอ้ย พลาดสองทีติด แต่ท่านี้ง่ายนะยิงกันไปเออต้องบ่อยๆแล้วกัน เฮ้ย อ่าดีมากดีมากกองแพ้บ่อยๆนะลูก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวเองเซ็ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหลือศูนย์ตัวแล้ว ผมจะไม่ค่อยพูดแล้วครับงวดนี้จะใช้สมาธิในการทำอย่างรุนแรง เออ อ้าวเริ่มมาก็โดนเลยคัน เออ เฮ้ย เอ้ยอย่าสองทีแล้วนะ เอ้ยสองทีแล้ว เอ้ยพลังหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ แซครับ โอเคงั้นหนูมุมใหม่ทีตอนเจอบอสเลยแล้วกัน เออ โอเค สุดท้ายแล้วนะ อุ้ยจะชนะไหมเนี่ย อ่าอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบ ฮึบ เฮ้ย อ่าอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบ ฮึบ อ่า อย่างนี้ชอบมากชอบมาก ฮึบ ฮึบ ฮึบอ้าวกดพลาด เอาเอาพอชัวร์ดีกว่าอุ้ย เฮ้ย ฮึบ เอ้ยพลาดอีกแล้ว เฮ้ยทันว่ะเดี๋ยวนะ เอาใหม่ ฮึบต้องตั้งสติให้ดีๆ เฮ้ยทัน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  อ๋อเราเล่นได้นะครับตรงนี้เราเล่นได้นะครับ เอาบ้างจะชนะหนึ่งขีดให้ดูบ้างอุ้ย แก้แค้นเองนี่แหละ ไม่ได้นะครับ เฮ้ยเฉียงๆอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเรามีหนึ่งไลฟ์ ยังไงเราจะไม่ยอมนะครับเราจะใช้บัสเตอร์สู้ให้ได้เราจะไม่ใช้ทาง E แล้วยกเว้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ถึงจะไงก็ใช้ โอ้ย ความจริงเราไม่ต้องโดดตรงนั้นก็ได้นี่ว่า เออง่ายกันตั้งเยอะ โอเคได้ทางแล้ว อ่างี้ชอบงี้ชอบ มามามาบ่อยๆบ่อยๆ โหย ทำไม่ยากทำไมวะตั้งแต่แรกง่ายไปหา อ่ามามามา จับทันแล้วก็ไม่ยากนะครับ glue man ทำไมพูดดีตายทั้งสี่ตัว เฮ้อฉัน เอาละชนะละกัน พอเลิก เจ็ดตัวแล้ว อะไรเอ่ย จุ้ง You got เฮ้ยแม่งเหมือนคอนกรีตเลยว่ะ เซฟก่อน อืม โอเคครับก็ ขอปากหอมคอนะต่อไปตัวสุดท้ายนะครับโยโย่แมนแล้วก็จะไปต่อด่าน ไวลี่เปล่า ไวลี่อยู่แล้วแหละมั้งไม่รู้เหมือนกัน ยังไงก็เท่านี้นะครับขอสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ